สวัสดีค่ะ อายค่ะ ที่ปรึกษาการขาย MG สาขามหิดลค่ะ วันนี้อายจะพาทุกท่านมาชมในส่วนของตัวนี่เลย MG i-SMART เป็นวิธีการใช้งานในส่วนของตัว MG i-SMART นะคะว่าการใช้งานเบื้องต้นของแอปพลิเคชันตัวนี้ใช้งานยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ค้นหาที่ App Store แล้วพิมพ์คำว่า MG i-SMART จากนั้นกดเปิดได้เลย กดเข้าสู่ระบบ ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราลงไป จากนั้นใส่รหัสที่เราตั้งเป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่1ตัว ตัวเล็กแล้วก็มีตัวเลข จากนั้นระบบจะทำการตรวจสอบรถยนต์ว่าผิดปกติหรือเปล่า หน้าหลักของ MG i-SMART จะแสดงสถานะปกติของรถปัจจุบันว่าอยู่ที่ไหน แสดงสถานะน้ำมันคงเหลือ สั่งล็อกรถปลดล็อกรถ คำสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์ คำสั่งค้นหาตัวรถ สามารถค้นหาตัวรถด้วยการกดคำว่าไปได้เลย มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ การตั้งค่าค้นหาตัวรถสามารถเลือกได้ทั้งไฟและเสียง หรือไฟอย่างเดียว สามารถตั้งในตัวรถได้เลย คำสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์ ใส่รหัสเป็นตัวเลข 6 ตัว จากนั้นสั่งปิดแอร์ ใส่รหัส 6 ตัวเหมือนกันเป็นตัวเลข คำสั่งปลดล็อกรถ ใส่รหัสเหมือนกัน 6 ตัวเป็นตัวเลข จากนั้นลองสั่งล็อกรถใส่รหัสเหมือนกันเป็นตัวเลข 6 ตัว ข้อความด้านบนจะแสดงสถานะการแจ้งเตือนว่ารถถูกสตาร์ทหรือเป็นคำสั่งของ ต่างๆของแอปพลิเคชัน จากนั้นสไลด์มาตรงด้านข้าง การเดินทาง ลูกค้าสามารถค้นหาสถานที่จากด้านบนได้เลย จากนั้นเราสามารถกดส่งไปยังตัวรถของเราได้ จากนั้นเปิดข้อความในรถ ข้อความจะขึ้นสีแดงๆด้านบน กดเข้ากล่องข้อความ จะอยู่ที่ POI ตัวนี้เราสามารถนำทางได้เลยค่ะ การตั้งค่าขอบเขตอิเล็กทรอนิกส์ ลูกค้าสามารถตั้งรัศมีระหว่าง 500 เมตร ถึง 10 กิโลเมตร กรณีที่รถถูกการสตาร์ท ตัวนี้จะส่งเป็นข้อความไปยังเบอร์ลูกค้าว่าขับออกหรือขับเข้า ลูกค้าสามารถตั้งได้เป็น 2 แบบ ข้อความจะถูกส่งไปเบอร์ของลูกค้า พร้อมสามารถพิมพ์ระบุได้ว่า มีคนขับรถของคุณออกไป หรืออะไรก็ได้ ตัวนี้เป็น service จะมีไปยังศูนย์บริการ Mobile Service รายการนัดหมายและประวัติการบำรุงรักษาของลูกค้าค่ะ ไปยังศูนย์บริการ ตัวนี้สามารถค้นหาได้ว่า MG มีที่ไหนบ้าง มันก็จะขึ้นในส่วนของตัวเบอร์โทร นัดหมายออนไลน์ สามารถโทรได้เลย หรือว่านำทางค่ะ ส่วน Mobile Service ก็จะเป็นการนัดหมายไปเช็คระยะนอกสถานที่เปลี่ยนแบตเตอรี่หรืออื่นๆค่ะ สามารถโทรได้เลยค่ะ หรือนัดหมายออนไลน์ ส่วนรายการนัดหมายจะเป็นรายการนัดหมายเวลาลูกค้านัดหมายกับทาง Mobile Service ไว้ค่ะ จะเป็นรายการขึ้น แล้วก็ประวัติการบำรุงรักษาของตัวรถค่ะ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ส่วนข้อมูลส่วนบุคคล ลูกค้าก็จะมีหน้าตาหลักประมาณนี้ สามารถเปลี่ยนรูปได้ บุคคลติดต่อฉุกเฉินจะมีให้เลือกทั้งสองหมายเลข ลูกค้าสามารถลงเข้าไป เพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุตัวนี้จะทำการโทรหาจากตัวรถไปยังเบอร์ฉุกเฉินทั้งสองเบอร์ การตั้งค่าภาษาได้2ภาษา การตั้งค่ารูปแบบมี2รูปแบบ เกี่ยวกับ ทริปในการขับรถสภาวะในความร้อนหรือว่าตอนฝนตก ตัวอย่างคำสั่งด้วยเสียง ตัวนี้จะบอกตัวอย่างคำสั่งด้วยเสียงว่าลูกค้าสามารถใช้คำสั่งตัวอย่างด้วยเสียงอะไรบ้างที่จะตอบรับกับตัวระบบคำสั่งด้วยเสียงของเรา เช่นเพิ่มความเย็น ลดความเย็น เปิดแอร์ ปิดแอร์ เป็นต้น ปุ่มสแกน iSmart ผ่านตัวรถ ลูกค้าสามารถสแกนผ่านตัวรถได้เลย หรือว่าเข้าสู่ระบบด้วย ID เข้าสู่ระบบเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเข้าในส่วนของตัว True Music กดตามนี้เลยค่ะ เพลงออนไลน์ของเรา ก็จะขึ้นหน้าตาของเพลง ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแอปพลิเคชันตัว iSmart ที่ไอแนะนำไปในวันนี้ในการใช้งานว่าการใช้งานตัวนี้เบื้องต้นเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัว iSmart นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้งานได้ สามารถโทรออกจากตัวรถได้ด้วยนะคะ ประมาณ 50 นาทีต่อเดือน แล้วก็มีในส่วนของตัวTrue Music ที่เพิ่มมาให้ด้วยค่ะ ยังไงลูกค้าลองไปใช้งานกันดูนะคะ ว่าไปลองเล่นกันดูว่าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้จะตอบสนองตอบโจทย์กับลูกค้าเพียงไหนนะคะ ยังไงวันนี้ถ้าลูกค้าอยากทดลองขับหรือจะเข้ามาดูตัวรถยนต์ของรถยนต์ MG สามารถเข้ามาหาไอได้ที่ MG สาขามหิดลหรือเบอร์ติดต่อทางด้านล่างนี้เลย เดี๋ยวไอจะทิ้งตัวเบอร์และ Line ID ไว้ เพื่อสอบถามรถยนต์ในรุ่นของอื่นๆสำหรับวันนี้ไอขอจบ ในการนำเสนอตัวแอปพลิเคชันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไรต่อ ติดตามกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ